ครับ ผมสวัสดีครับวันนี้ก็เราจะมา เตรียม หลุมนะครับ ในการปลูกทุเรียนนะครับ โดยการ ทำโคกนะครับอันนี้ ผมก็จะทำหลุมสักประมาณ ตีหลุมสักประมาณสัก80นะครับ80นะครับเนี่ยสัก80กว้าง80เราทำโคกสัก1 เมตร หรือไม่เกินนั้นนะครับ เพราะมันเป็นดินทรายเนาะ เดี๋ยวขุดดูก่อนนะครับ ขุดก่อนนะครับ แล้ว นี้ ส่วนผสมนะครับในการทำโคกวันนี้ ผมได้อันนี้มานะครับ ก็ ไม่ใช่ว่าเป็นสูตรใหม่หรอกครับ ก็ สิ่งที่มีอยู่ใกล้นะครับ ของผมก็คือ ผมจะใช้ ดินขุยไผ่นะครับตรงนี้ก็เป็นโคน ใต้ร่มมะขามนะครับ ดินค่อนข้างที่จะ มีรากมะขามเยอะหน่อยนะครับต้นมะขามใหญ่ด้วยนะครับเนี่ย ครับ สิ่งที่ผมต้องมีนะครับ วันนี้ก็คือผมเอามาผสมนะครับ อันนี้ก็คือดินขุยไผ่นะครับ ไผ่ ดินขุยไผ่นะครับ ก็ ผมเอามาเยอะอยู่ ก็ประมาณ3นะครับ ก็กะใช้ในอัตราก็คือ ใช้แทนเลยนะครับคือ1 ต่อ 1นะครับ อัตราส่วน ในการผสม เตรียมโคกนะครับ ให้กับทุเรียนเรานะครับ ผสมกัน ให้เข้ากันเลยนะครับ เสร็จอะไรก็ จับเข้านะครับ นี่นะครับ คือไม่ได้ใส่อะไรนะครับนี่ ปกติ เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังก็ได้นะครับ พวก ปุ๋ยพวกอะไรนะครับ พวกมูลสัตว์ เราผสมให้เข้ากันก่อน นะครับ เพื่อนดูนะครับว่านี่แหละ เราจะปลูกจริงๆต้องเป็นอย่างนี้ เราต้องมีการ เตรียมนะครับ ไม่รู้ว่าจะ ก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ ร้อยนะครับเนี่ย โคกพร้อมปลูก เย็นๆเรา ค่อยมาปลูกกันนะครับ พอปลูกตอนนี้ ตอนเช้าอยู่นะครับเตรียมหลุมไว้เฉย ตอนเย็นค่อยมาปลูกกันนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวตอนเย็นมาปลูกโตเลยนะครับเนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับเนี่ยคือดินปลูก ดินพร้อมปลูกนะครับนี่ ประมาณนี้แหละ โอเคครับผม เรียบร้อยนะครับสำหรับหลุม นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเย็นๆมาปลูกกันเลย เรียบร้อยครับเพื่อนๆนี่คือโคกนะครับ ที่เราจะเอามาปลูกทุเรียนเล็กนะครับ ประมาณนี้นะครับเรายกไว้ก่อนแต่ตอนปลูกเดี๋ยวจะเป็นอีกแบบนะครับ